วันนี้ครับทดสอบ อีกครั้งครับ กับรถที่บ้านผมเองนะครับ รถที่บ้านผมเองคนขับโดนเมียตีครับเพิ่งจะเอารถไปทำงานวันนี้วันแรก คันนี้เป็น Hino S700 นะครับเป็น2คานแท้ เครื่อง P11 ครับ P11C ครับลงท้าย ด้วย คันนี้น่าจะเป็น TTE นะครับผมจำไม่ผิดมันเป็น2คัน ก็แม่ลูกครับ ตามสไตล์ผมนะครับจะแต่งตามสไตล์ยุ่น กระบะคันนี้ เป็นของอู่สุนชัยนครปฐมอู่ในครับ อู่ใน ก็ให้ดูพอดีกำลังอยู่ในช่วง test นะครับ test ระบบเสียง ก่อนเพราะว่าเป็นมือใหม่ กำลังหัดทำช่อง YouTube นะครับ วันนี้คิดว่าเสียงน่าจะดีกว่าคลิปเมื่อวาน ครับมุมสวยๆนะครับ ก็ที่บ้านผมคันนี้เป็นคันม้า มีรูปม้าครับ ก็ บังฝุ่นเต็มตูดครับสะท้อนแสงสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับ ไฟท้ายมีหมวกแต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างครับ ไม่ล้างรถคันนี้3 ปีนะครับ3 ปีแต่ว่า ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ สภาพรถแต่วันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้ล้างรถ สะท้อนแสง ถังน้ำมันครับสแตนเลส เกล็ดปลาครับ แล้วก็ ล้อชุบโครเมียมครอบดุม เอ๊ยยกกันชนหน่อย แล้วก็คันนี้ มีกันชนยกด้วยนะครับ กันชนยก เป็นกันชนยกพร้อมมอเตอร์ตรงรุ่น S700 ครับ ก็จะดี เวลาเข้าหน้างานหรือรถเราบรรทุกหนัก หรือกิโลตาช่างที่ช่วงที่มัน ไม่นี่ครับ ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นแบบเนียนๆก็มี พี่สมชายพิษโลกนะครับที่ทำใส่รถตัวเอง ถือว่าเนียนมากๆให้ดูนะครับให้ดู ครับให้ดูครับ ให้ดูครับ ความสูงก็ได้อยู่ครับ นะครับ ก็ผมจะเน้นเป็นงาน รถที่บ้านจะเป็นงานแท้ญี่ปุ่นนะครับกระจกซ้ายขวาก็เป็นปาแมนพอดีเก็บมาจากเชียงกงได้ ก็ถือว่าคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ พอดีจะออกไปวิ่งแล้วครับงานวันนี้คนขับมารับรถไป ก็เลย ถ่ายคลิปนิดนึงครับถ่ายคลิปนิดนึง ก็งานสีอู่สุนชัยอู่ในก็ต้องชื่อนี้แหละครับ ช่างออฟสุนชัยนะครับ ออฟสุนชัย ก็โฆษณาให้เสียนิวนิดนึงครับยางที่บ้านผม 80% นะครับผมใช้ MRF นะครับ รุ่น S1N4 ผมจะใช้เบอร์นี้นะครับแล้วก็ลายนี้ผมว่ามันโอเคเลยสำหรับผม นะครับ ก็ ลวดลายการให้สี ก็เป็นช่างของสุนชัยทั้งหมด ก็รถ3 ปีแล้วครับคันนี้3 ปี ดีนะครับ ปลายท่อเป็นปลายท่อ ฮะนะครับ แล้วก็ ท่อเดินสแตนเลส เบิ้ลหน่อย เสียงก็จะถ้าเป็นรถหนักนี่ผ่านตึกกลางคืนนี่จะก้องมากๆครับ จะปัดๆหน่อยครับท่อฮะ ทดลองนะครับทดลองระบบ แต่รถไฟนะดิ แต่ รถไฟอ่ะ รถไฟอ่ะดังป่ะ ก็เดี๋ยว จะปิดคลิปโดยการที่ว่า จัดหวอให้ลั่นๆสักหน่อยครับ ก็เป็นหน้าปิดนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เดี๋ยวจะมีคลิปลงทุกวันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นรีวิวรถลูกค้ามั่งรถผมมั่งแล้วก็การทำงานกับพวกอะไหล่เก่าญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตตลอดขอบคุณครับ